และในคลิปนี้ผมจะมารีวิวของที่มีคนถามมากที่สุดในไลฟ์ตอนที่ผม stream เกมขับรถอะนะ และในคลิปนี้ผม list คำถามไว้หมดแล้ว มี 7 คำถามด้วยกันที่ผมจะมาพูดในคลิปนี้ 1. พี่ใช้จอยพวงมาลัยรุ่นอะไร 2. ราคาเท่าไหร่ 3. งบเท่าไหร่ถึงจะเล่นได้ 4. เล่นเกมอะไรได้บ้าง 5. ข้อดีและข้อเสียมีอะไรบ้าง 6. เหมือนของจริงไหม 7. คุ้มไหมถ้าจะซื้อมาเล่นอะงั้นเรามาเริ่มที่คำถามแรกเลยละกันคำถามแรกก็คือ พี่ใช้จอยพวงมาลัยรุ่นอะไรครับ และตัวผมเองเนี่ยผมใช้จอยพวงมาลัย G923 นะครับ ก็คือเป็นระบบ Two Force นะ ที่มันจะทำให้รู้สึกสั่นที่เหมือนจริงมากขึ้นมากกว่า Logitech G29 ประมาณนี้ และในชุด Logitech G923 มีอะไรให้เราบ้าง มีจอยพวงมาลัย แล้วก็มีแป้นคันเร่ง แป้นเบรก แล้วก็คลัตช์มาให้ ก็คือมีแค่ 2 อย่างมาให้มึงอะคือเกียร์ไม่มีนะครับ ต้องซื้อเอาเอง <laughs> คือเกียร์เนี่ยเราจะต้องซื้อแยกนะครับ ถ้าซื้อแยกเนี่ยก็มีของค่าย Logitech ของมันตรงตัวเลย ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าราคามันอยู่ที่เท่าไหร่นะ ถ้าเกียร์ก็จะมีแบบ Paddle Shift ที่อยู่ข้างหลัง ไม่รู้ออกเสียงถูกไหมพูดถูกหรือเปล่า ก็คือที่มันกดข้างหลังเหมือนเกียร์รถสปอร์ตนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเล่นเกียร์แบบเกียร์ที่แบบเป็นเกียร์กระปุกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะต้องซื้อแยกนะ ซึ่งของผมเนี่ยใช้เป็นเกียร์จีนอยู่ ซึ่งเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะ อันนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแต่ในวงการเนี่ยรุ่นพี่ผมเนี่ยบอกว่ามันคือเกียร์จีนนะครับ เกียร์จีนตัวนี้ผมซื้อมา 1,000 บาทนะครับผม ส่วนตัวเครื่องเนี่ยซื้อมาอยู่ที่ประมาณ 13,000นะครับ ตอนนั้นผมก็พูดตามตรงนะกูผ่อนมานะครับคนดูคือผมมานะซื้อสดกูก็ไม่ไหวแพงชิบหาย โอเคไปกันต่อฮะ และลืมพูดอีกอย่างหนึ่งผมลืมพูดเลย มันจะมี cockpit นะครับที่เป็นตัวยึดกับตัวจอยพวงมาลัยนะครับของผมน่าจะเรียก half pit มั้งหรือเปล่าวะหรือเรียกอะไรสักอย่างอ่ะแต่มันไม่ใช่ full cockpit ถ้า full cockpit เนี่ยจะมีเก้าอี้มาด้วย แต่ผมไม่มีนะจ๊ะ อันนี้ผมได้มาจากคนดูที่ donate มาให้ไปซื้อนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ ไปต่อนะ โอเค มาต่อคำถามข้อที่ 2 ราคาเท่าไหร่ ถ้ารวมทั้งหมดเลยแบบรวมคร่าวๆราคาทั้งหมดเลยนะครับ ตัวจอย Logitech G923 ผมเนี่ยมันอยู่ที่ 13,000 บวกเกียร์จีนอีก 1,000 ก็จะเป็น 14,000 บาทครับ คือเจ้า cockpit เนี่ยผมต้องขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะที่แบบว่า donate มาให้ผมไปซื้อนะครับ อันนี้ผมก็โดนไป 1,800 บาท ก็รวมในเซตนี้ก็ประมาณเท่าไหร่แล้ววะ กดเครื่องคิดเลขแป๊บ เอาเป็นว่าในเซตเนี้ยราคามันอยู่ที่ 15,800 บาทครับ นี่คือเซตที่ผมใช้ โอเคนะ ไปต่อนอกจะถามเฮียอย่างหนาวเนี่ย แล้วเรามาต่อในคำถามข้อที่ 3 นะครับ ก็คืองบเท่าไหร่ถึงจะเล่นได้ ตอบยากอยู่นะ ทุกวันนี้ผมว่ามันเข้าถึงง่ายขึ้นนะไอ้พวกจอยพวงมาลัยเนี่ยลองหาข้อมูลดูก็ได้ครับว่างบเท่านี้แต่หลักๆเนี่ยผมมองว่าหลักพันก็มีให้เล่น ถ้ามีคอมนะ สมมติตัดเรื่องคอมออกไปเนี่ยถ้าทุกคนจะซื้อแค่จอยพวงมาลัยนะครับมันมีตั้งแต่หลักพันนะไปจนถึงหลักหมื่นหลักแสน มือหนึ่งมือสองก็ลองไปหาดูเนาะแต่ถ้ามือสองเนี่ยก็จะได้ราคาถูกหน่อยไม่ว่าจะรุ่นอะไรก็แล้วแต่ลองไปหาดูกันแล้วกันนะครับทุกคนส่วนถ้ายังไม่มีคอมเนี่ยอันนี้ผมตอบยากมากเพราะว่าผมเองอ่ะไม่ค่อยเก่งคอมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องคอมนะแต่หลักๆเลยเนี่ย หลักๆเลยคอมก็อาจจะต้องประกอบใช้สเปคเท่าไหร่วะคือคอมอ่ะผมเอาเป็นว่าเรื่องคอมเนี่ยผมว่ามันกว้าง พอสมควรว่ะแต่เอาเป็นว่าสมัยนี้ผมว่าประกอบคอมเซ็ตสัก 20,000 นี้ก็น่าจะเล่นได้แล้วนะ คืนนี้ผมบอกก่อนผมไม่มีความรู้ด้านคอมนะครับต้องขออภัยด้วยนะแต่เป็นว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นสเปคเกมไว้ให้แล้วกันว่าเกมเนี่ยใช้สเปคเท่าไหร่แล้วทุกคนก็ลองไปดูกันแล้วกันนะโอเคนะและเกมที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยเป็นเกม AssettoCorsa นะครับก็คือยกตัวอย่างขึ้นมานะก็คือเกมเนี้ยน่าจะมีคนเล่นค่อนข้างเยอะนะครับในสายจอยพวงมาลัยนะเพราะว่ามันสมจริงสมจริง <laughs> เล่นแล้วก็ผมรู้สึกว่าสมจริงอะแล้วเรามาต่อในคำถามที่ 4 กันครับทุกคนคำถามที่ 4 ก็คือเล่นเกมอะไรได้บ้างครับพี่เล่นเกมอะไรได้บ้างเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเกมรถเกือบทุกเกมครับที่มันรองรับจอยพวงมาลัยเนี่ยเล่นได้หมดเลยและหลักๆที่ผมเล่นนะครับจะมีเกม AssettoCorsa Forza 4 Forza 5 นี่ยังไม่เคยแล้วก็จะมีพวกเกมรถที่ผมอ่านชื่อมันไม่ออกแล้วผมว่ามันต้องมีคนสงสัยบ้างแหละว่าจอยพวงมาลัยเนี่ยเอาไปเล่นเกมอื่นได้ไหมได้นะครับแต่อาจจะต้องไปตั้งค่าหรือว่าดัดแปลงหรือทำอะไรสักหน่อยหนึ่งให้มันกลายเป็นจอย controller ปกติผมก็เคยทำนะก็เล่นได้อยู่นะก็โอเคอะไม่แย่ก็คือสรุปในข้อนี้นะครับก็คือเล่นได้หลายเกมครับลองไปหาข้อมูลดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะแล้วเรามาต่อข้อที่ 5 กันนะครับทุกคนในข้อที่ 5 นี้เขาถามว่าข้อดีและข้อเสียมีอะไรบ้างงั้นผมขอว่าด้วยเรื่องของข้อดีก่อนละกันข้อดีนะสำหรับผมนะก็คือเวลาเล่นเกมมันฟินครับ <laughs> กูไม่มีอะไรเลยแค่นั้นกูแค่รู้สึกว่าเล่นเกมแล้วมัน enjoy มันฟินแล้วก็สนุกนะครับ ข้อดีนะทำให้มีความสุข <laughs> นับว่าเป็นข้อดีไหม <laughs> แต่นั่นแหละเอาเป็นว่าข้อดีเนี่ยผมให้ว่ามันดีแล้วกันก็คือมันดีอ่ะมันเล่นสนุกมัน enjoy ครับมันได้ความรู้สึกที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นความรู้สึกที่ดีอ่ะเวลาเล่นเกมขับรถหรืออะไรเงี้ยมันทำให้เราอินมากขึ้นอ่ะคือเอาเป็นว่าข้อดีเนี่ยผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งเอาเป็นว่าไปดูข้อเสียกันดีกว่าในข้อเสียนะครับผมขอให้เป็นเรื่องของเสียงแล้วกันคือเสียงเนี่ยถามว่ามันเป็นข้อเสียยังไงอ่ะพี่คือข้อเสียนะครับคือเสียงมันดังฮะเวลาเราเล่นเกมขับรถหรือว่าจังหวะกระแทกอะเสียงตรงเนี้ยมันจะดังนะครับเพราะว่ามันเป็นมอเตอร์ระบบ Two Force ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปไว้ให้ว่ามันเป็นยังไง และแค่นั้นยังไม่พอที่เสียงดังหนักกว่าไอตัวฟันเฟืองที่อยู่ในเครื่องนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องของแป้นเบรกแป้นคันเร่งแป้นคลัตช์ครับที่แบบว่าโอ้โหเสียงโคตรดังอ่ะคือแบบว่าถ้าทุกคนเนี่ยเล่นในห้องนอนหรือว่ามีคนอยู่ด้วยหรือว่าอะไรเงี้ยเขาอาจจะรำคาญได้นะอาจจะแบบมีโบ๊ะบะโดนเบิร์ดกระโหลกอยู่บ้างนะ <laughs> คือมันเสียงดังจริงๆเว้ยเดี๋ยวขึ้นคลิปไปดูว่ามันดังยังไงพอๆกันกับไอตัวจอยพวงมาลัยเลยแป้นคันเร่งนี่ไม่แพ้กันเลยครับ และข้อเสียอีกหนึ่งข้อที่ผมว่าเป็นข้อเสียก็คงจะเป็นเรื่องของ
อีกข้อหนึ่งที่ผมว่าเป็นข้อเสียเนี่ยคือเรื่องของเบรกเว้ยผมลืมพูดไปในคลิปนะคือเบรกมันแบบว่ากดยากอ่ะคือแบบผมว่ามันแข็งไปอ่ะ
ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถมาดูผมในไลฟ์ได้นะครับผมไลฟ์ทุกวันนะช่องโชกุนโชไรดีนะครับขอไปโปรโมทนิดนึงก็คือข้อเสียหลักๆจะมีเรื่องของเสียงครับสำหรับผมนะมีเรื่องของเสียงแค่นั้นเองเรื่องของเสียงอย่างเดียวเลยส่วนเรื่องความสมจริงอ่ะผมว่าสำหรับผมเนี่ยผมก็อินแล้วผมว่า เท่านี้มันก็ฟินแต่ผมก็อยากลองตัวที่แพงกว่านี้นะแต่งบผมมีเท่านี้กูพอแล้วเฮียแพงทุกวันนี้ stream นี่คนดูก็ไม่ค่อยจะมี เอาเป็นว่าโอเคประมาณนี้ข้อเสียก็คือมีแค่เรื่องเสียงโอเคนะทุกคนและเรามาต่อกันในข้อที่6เหมือนจริงไหมถ้าสำหรับผมนะผมให้เหมือนไม่เชิงเหมือนนะแต่มันคล้ายอ่ะมันจะเหมือนมันคล้ายมันบางๆอ่ะเส้นบางๆกั้นอยู่อ่ะทุกคนคือเอางี้ดีกว่าถ้าเล่นเกมจอยพวงมาลัยอ่ะผมว่ามันอาจจะรู้เบื้องต้นของการขับรถอ่ะคือรู้ skill หรืออะไรพวกนี้มันจะมีติดตัวโดยที่ผมอธิบายไม่ถูกคือกูอธิบายไม่ถูกแต่หลักๆเนี่ยดีแล้วถ้าเจอเกมที่แบบฟิสิกส์เกมดีๆนะโคตรอินอ่ะจริงมันสั่นคือสั่นเลยอ่ะเกยฟุตปาดแม่งคือเกยอ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันแล้วเรามาต่อในข้อสุดท้ายข้อที่7คุ้มไหมถ้าจะซื้อมาเล่นเนี่ย <laughs> สำหรับผมนะคุ้มครับถ้าเรามีความสุขถ้าเรา enjoy ถ้าเราแบบไม่ได้รู้สึกเครียดที่ซื้อมันมาหรือเราไม่ได้แบบรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจหรือผิดหวังกับอะไรสักอย่างนึงหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราซื้อมาแล้วเรา enjoy มันเป็นสิ่งที่เราอยากลองเล่นอยากลองสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยผมว่ามันก็คุ้มนะที่จะลองผมให้ว่าคุ้มนะก็คือคุ้มที่จะซื้อมาเล่นแต่ไม่ได้สนับสนุนหรือว่ายุแยงให้ทุกคนเนี่ยต้องซื้อนะเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ซื้อมาด้วยความลำบากเหมือนกันก็คือผมเนี่ยจริงๆเนี่ยจะไม่ได้ผมไม่ได้สนใจพวกนี้เลยถ้าพูดตรงๆผมไม่ได้สนใจจอยพวงมาลัยเลยเพราะว่ามันรู้สึกว่าไกลตัวมากเลยแต่คือคนดูตอนนั้นมาดูไลฟ์ผมแล้วเขาบอกว่าพี่ครับพี่ live stream เกมขับรถให้ผมดูมั่งได้ไหมครับผมก็คิดหนักเลยเกมขับรถเลยว่ามันจะมีคนดูกูเหรอวะและตอนนี้เขาส่งมาให้ดูว่าเอ้ยแบบเนี้ยกูเห็นกูก็ตาวาวเลยครับคิดว่าจะไม่แพงเอาเรื่องอยู่แล้วก็เลยเอารุ่นนี้มาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมมีโอกาสที่จะได้ผ่อนคือตัวนี้จริงๆอ่ะผมอยากได้โมซ่า R5 อันนี้ก็ลองไปหาข้อมูลกันนะทุกคนผมบอกก่อนว่าในคลิปนี้ผมไม่มีเจตนาที่จะยุแยงให้ทุกคนไปซื้อหรือไปทำอะไรทั้งนั้นอันนี้คือการรีวิวหรือพูดให้ฟังจริงๆมันราคาตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12,000 แต่ผมผ่อนมันก็ไป 13,000 กว่าแหละหลายเดือนอยู่ที่ผ่อนนะครับก็ทำงานผ่อนมาซึ่งพอผ่อนมาได้เนี่ยมา stream ก็เล่นได้พักหนึ่งอะเงียบกิ๊บคนดูกูไม่มีไอคนที่บอกอยากเห็นกูเล่นมันก็ไม่มา <laughs> ชีวิตคุ้มครับถ้าจะลองซื้อมาเล่นนะเพราะว่าลองคิดภาพตามนะเว้ยทุกคนเราไม่ต้องไปหยอดเหรียญเล่นอีกแล้วอะไม่ต้องไปหยอดเหรียญเล่นไม่ต้องมาทำอะไรพวกนั้นเลยคือแม่งเรามีอยู่ที่บ้านอันนี้ไม่ได้อวดนะทุกคนแต่เป็นว่ามันก็ดีครับคุ้มสำหรับผมแต่เป็นว่ากูจะขายแล้วใครจะเอาก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะอาจจะขายต่อเป็นมือสองนะครับเพราะว่าคงจะไม่ได้เอามา stream ต่อแล้วกูหาตังค์กินข้าวก่อนนะ <laughs> เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้นะครับฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์แล้วกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้โชกุนโชไรดีนะครับเอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปถัดไปฮะประมาณนี้แล้วกันอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหรืออะไรไปบ้างก็ต้องขออภัยนะฮะเพราะว่าพูดสดหมดเลยไม่มีสคริปต์นะจ๊ะเอาเป็นว่าไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะ